สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Go and Flow นะครับ ช่วงเอ็กกี้นะครับ ก็ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับ วันนี้ การแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race นะครับ สนามแรกนะครับ ก็ มาพบกับผมนะครับ อโณทัย เอี่ยมลำเนานะครับ จะเรียกว่าเอ็กกี้อะไรก็ได้นะครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่จะพาตามติดชีวิตผมเองก็แล้วกันนะครับ ในฐานะผู้จัดนะครับว่า ในการแข่งขัน1 race 1ครั้งเนี่ย ผมไปทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตามมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับเมื่อกี้ก็ มีการประชุมนักแข่ง Honda City Hatchback One Make Race ไปนะครับ ก็มีการแข่งขันเป็นการเตรียมพร้อมพูดคุยกับนักแข่ง ว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะครับตัดเตรียมความพร้อมความเข้าใจให้ตรงกันอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปว่า เราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ตามไปดูเลย ครับตอนนี้ถึงเวลา Track Experience นะครับ เราจะพายูทูบเบอร์3ท่านนะครับ ไป ลองขับกันดูในสนามนะครับ โดยผมเป็นคนขับเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ
Show the one in every hundred I channel out. The girls sound effects speak just too loud. Their spiteful presence creates a storm cloud. By their parasitic predatory lifestyle, spreading emotions only to manipulate, to satiate, they can pound and contaminate. Shout sentiment and distorting mind and the clear sign to career design. Hiding behind the academic gown while the white collar criminals are calling the shots. We're operating the profit, not power. Drain the money out and drop it from the top. Beating up the weak and selling out lots. Rip the unsound live half for a while. Indulging in synthetic appearance, drain the money out. As the waves crash over me.
สำหรับ Honda City Hatchback One Make Race สนามแรกนะครับ ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ นักแข่งทุกคนก็happy สนุกสนานนะครับ รถของเราก็ยังวิ่งได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันครั้งแรก แล้วก็ สนามต่อไปเราไปที่สนามเฉพาะกิจ ที่ประจวบนะครับ ซึ่งก็เป็นสนามที่น่าติดตามเป็นไฮไลท์ของซีรีส์ของเราเลยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากทุกคนติดตามชม ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่สนามที่ประจวบนะครับ กับ Honda City Hatchback One Make Race ครับ